สตาร์ทแล้วนะ
เดี๋ยวลองเทนึงกัน อุ้ย
ท็อปเหมือนกันแต่พี่ตีกว่าหนู
โอ้โห ไม่โดนเลยอ่ะ ออกนะ
เออ ท็อป ท็อป <laughs> เราสองคน โอ้
ท็อป
เออ พอได้ก็ได้ดีดีพอมาตีจริง โอ้
อู้อย่าลงอย่าลง
ดูโดนหัวมันอะ โดนหัวมัน
รู้อยู่เว้ยเออ
<laughs> พี่เพียน
ฮะ
อีกลูกนึง มันรู้ไปว่าจะตีไม่ได้
ฮะ
ตั้งมันก็ไกลอยู่นะเนาะ
ไกล
อย่างนี้ต้องวางเนาะ
จากนู่นน่ะ100 กว่านะ
เออ อย่างนี้ต้องวางอย่างนี้ต้องวาง
ถ้าจากนี่ประมาณ 70
ยังไงยังไงจากนู่นมาก็ ยังไงก็ไม่ได้ ต้องวาง ไปไหนแล้วลูกนึงอะ
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
ต้องวาง
อย่ามาใกล้ระวังมันเฉียงได้
เออ
โอ้ยอย่ามาใกล้ระวังนะ
จ้ะ เอ้าแว่นหนูล่ะ
โอ้โหไกลเว้ย
ไหนอะ โอ้
โอ้ปกรีน โอ้ยดีดี เจอไหม
เจอแต่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรตี
โอ้ไม่ต้องตีเก็บขึ้น
ฮะ เอาเก็บขึ้นเหรอ
มันตีไม่ได้
ใช่เหรอ
เออเก็บขึ้นวางข้างบนนี่น้องทิพย์
ใช่ไหม
บนแพลนเนี่ยมันตีไม่ได้ข้างล่างอ่ะ เออ เห็นทั้งสองลูกเลยเหรอ
เห็นทั้งสองลูกเลย
โอ้ยดีจัง เออดีไม่หาย เก็บอีกเหรอ ลงมาเก็บบอล เก็บเลยเก็บเลยกำไรเรา
แทนนิเคิลต่างหาก
อ่ะขึ้นมาเดี๋ยวเขาตามหลังมา เดี๋ยวหนีเขาไม่ทัน พี่ก็เก็บเงี้ยได้บอลเยอะเลย
ใครสลิปหนูสงสัยตกน้ำ ได้เพนิเคิล
นี่วางบนแพลนน่ะแล้วก็ตีข้าม
โอ้ย วันนี้ตีก็ยังตีไม่ดีนะพี่นะ
ข้ามแล้วทีนี้ อู้
ไปไหมอ่ะ
บรา ไกลเกินหรือเปล่า
ใกล้กันเนาะ
ไกลเกิน
เลข 9 เนี่ย
คนตามมาค่ะเพื่อนๆเพราะว่าคนเขาเล่นกอล์ฟเยอะเลย แล้วก็วิ่งอะค่ะ แต่มันก็เหนื่อย เขาไม่ให้วิ่ง เขาบอกว่าใจเย็นๆแล้วก็ อย่าพูดเยอะเกินไปมันเสียสมาธิ แต่เราพูดค่ะ เดี๋ยวพี่ถ่ายน้องทิพย์เดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยว โอ้ย perfect
ต้นไม้เลยอ่ะ
perfect
อ๋อ
Rett fram.
ทักทักทัก
Bra. Oi.
ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้
Veldig fin. ตรงหรือเปล่ามันตรงไหม
พี่จะให้เห็นทางไปลูกบอลพี่หรือว่าเห็นแค่ตัวพี่ตอนพี่ไดร
ตอนตรงนั้นอะดี
ฮะ
โอ้ยตรงนี้แหละพอละ
อ่ะฮะ เอาของหนู
โอ้โห
โอ้ไปเหมือนกันต้องดิ่งต้องดิ่งเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยโอ้ไปที่เดียวกันเลย
ไม่ได้เลยอ่ะ เหรอ
เออไปที่เดียวกัน
แต่มันไม่ยกเหมือนของน้องทิพย์นะ
ไปที่เดียวกันเลยเหรอพี่
มันกลิ้ง
เออมันกิ้งมันลัน
<laughs> มันลัน
ลันเมื่อกี้
นู่นไง
มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
จ้า นี่ไงบอลน้องทิพย์อยู่นู่น โอ้ ดีใช้ได้ใช้ได้
สตาร์ทแล้วค่ะ
โอ้ยตีกอล์ฟเสร็จแล้วก็ มากินอาหารแล้วทีเนี้ยหยิบได้เลยใช่ไหมนี่ขนมนี่
ได้เลยค่ะวาชกู
น้องทิพย์เอาขนมมาค่ะเหมือนกันเลยหรือปะ
เหมือนมันเหมือนกันแหละ คิดว่า
ไส้มันอะนะ
เออ
อันนึงมันไม่เขียวอ่ะ
อันนึงไม่เขียวก็อันนึงน่าจะเป็นอูสถ้าเขียวน่าจะเป็นกรันสาเก
อ๋อ อืม
กรันสาเก โอ้ยดีนี่
ปีนัท
สปีนา
อ้าว แล้วเห็นที่ไหนอ่ะ
ฮัลโหลค่ะ เห็นอยู่ในนั้นอ่ะ
เห็นที่ไหน สองอันเลย
อ่ะ
แล้วก็หาที่ว่าโทรศัพท์หาย ทานอาหารด้วยกันค่ะเพื่อน ไม่ได้กินอะไรเลย ถ้าลงสนามแล้วถ้าตีไม่เสร็จก็ไม่กินค่ะเพราะว่าเขาไล่ตูดเราตลอด
อืม
<laughs> ตีไล่กันนะ แต่วันธรรมดาคนไม่เยอะนะเสาร์อาทิตย์นะคนเยอะ
อืม คนไม่เยอะวันธรรมดา หนูไม่รู้ว่ามันมี หนูไม่รู้ว่ามันมี มันมีหรือเปล่าตอนเนี้ยนะ
อืม
ของ
ที่ไลฟ์สดได้เพราะว่าพี่
ของเทียเรีย
ไม่มีเน็ตอืม
ของเทียเรีย
ของไทยเนี่ย
อ่าของเทียเรีย
อ้าว
แต่หนูไม่รู้ว่า
400นี่ใช้เน็ตได้ตลอดเลยเหรอ
อืมไม่เราไปคุยกับเขาตรงไหนก็ได้ขอให้ไปถามเขาบอกว่าให้มัน unlimited
อืม
พี่ไปให้แฟนพี่ search ให้เลยว่าเป็น unlimited หมายถึงใช้ไม่มี limit
เขาไม่รู้เรื่องเขาบอกไม่เคยได้ยิน
อืม อืมอืม
เขาบอกไม่เคยได้ยิน
อืมอืม
ของไทยเรีย
อืม
อืม
อืม วันนี้ ที่นอร์เวย์อากาศดีมากเลยค่ะ
จ้ะอากาศดีมากเลยอือหือโชคดีเนาะ
อือหือ อืมไม่มีลม
อืม
เราตีกี่โมงอ่ะ9 โมง
9:20
เราเสร็จเที่ยง
อืม
อืม เสร็จเที่ยง
ประมาณปกติเวลาปกติเลยอะ
อืม อืม
น้องทิพย์เก่งมากเลย
อืมสามหลุมหลังโอเคอยู่
เดี๋ยวพี่ อืมโอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะทานอาหารก่อน แล้วเดี๋ยวกลับค่ะ